ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่กำลังประสบปัญหากรดไหลย้อน ท้องอืดแน่น จุก เสียด มีความรู้สึกว่าอาหารไม่ย่อย แล้วก็มีความรู้สึกไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวนอนไม่หลับแล้วเราก็ วันนี้ ดิฉันจะพาคุณผู้ชมนะมารับฟังเกี่ยวกับการดูแลปัญหากรดไหลย้อนกัน ตามไปดูกันเลยค่ะ ปัญหากรดไหลย้อน ในความเป็นจริงแล้ว มันก็คือเป็นอาการหรือเป็นโรคที่มาจากพฤติกรรมของเรานี่เอง จากชีวิตที่เร่งรีบ แล้วก็จากภาวะความกดดันต่างๆ ในการใช้ชีวิตในปัจจุบันนี้ ทำให้ต้อง มีความรู้สึกเครียด แล้วก็อาจจะนอนไม่หลับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาหารที่เรารับประทานกันอยู่ทุกวันนี้ มีไขมันสูง มีเนื้อสัตว์เยอะ ทั้งสองอย่างเหล่านี้แหละนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารับประทานไปนานๆแล้วเนี่ย เมื่อย่อยแล้วร่างกายก็จะเก็บสะสมไว้ในรูปของของเสียโดยธรรมชาติก็คือ เปรียบเสมือนกับเวลาที่เราหุงข้าวด้วยถ่านสมัยโบราณนะคะมันก็จะเหลือเป็นขี้เถ้า ร่างกายก็เช่นกัน เมื่อร่างกายได้รับอาหารแล้วย่อย ก็จะเหลือเป็นสารเสีย เป็นตะกรัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อไหร่ที่เนื้อสัตว์และไขมันเขารวมตัวกันอยู่แล้วแล้วก็จะทำให้เกิดตะกันที่ไปจับเกาะอยู่ในลำไส้ วันแล้ววันเล่าที่ผ่านไปนะคะลำไส้ของเราก็จะสกปรกมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปัจจุบันนะคะ อาหารที่เรารับประทานกันเนี่ยก็มักที่จะ มีสารเสีย สารปรุงแต่งกลิ่นสีผงชูรสโน่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดเลยทำให้ร่างกายจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องต่อสู้ดิ้นรนเพื่อที่จะขับของเสียนั้นออกจากร่างกาย ถ้าเจ้าของสุขภาพเข้าใจในเรื่องของการดูแลหรือว่าใส่ใจในเรื่องของการดูแลสุขภาพ ตรงนั้นก็เป็นเรื่องที่ไม่น่าห่วง แต่สิ่งที่น่าห่วงก็คือคนในปัจจุบันนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวัยทำงานนะคะ บอกได้เลยว่าทุกวันนี้ เร่งรีบกันมากลำบากกันมาก เครียดกันมาก บางครั้งนะคะ ทานอาหารไปด้วย แล้วก็คุยเรื่องงานไปด้วย นี่แหละค่ะเป็นสาเหตุที่ทำให้ปัญหากรดภายในร่างกายที่หลั่งมาเพื่อที่จะย่อยเนี่ย มันมีการผิดเพี้ยนแล้วก็ไม่สามารถที่จะหลั่งมาได้ตามเวลา ทำให้เกิดปัญหาโรคกระเพาะ ซึ่งเป็นอาการนำของอาการกรดไหลย้อน ก็คือเกิดโรคกระเพาะ เมื่อกระเพาะเป็นแผลนะคะ ก็จะทำให้น้ำย่อยเนี่ย มีปัญหาตามไปด้วย แล้วก็จะทำให้เกิดปัญหากรดไหลย้อนตามมา ถ้าเป็นในเชิงธรรมชาติบำบัดนะคะ ก็จะเป็นวิธีการแก้แบบหนึ่ง แต่ถ้าเป็นการแพทย์แบบแผนหรือว่าแผนปัจจุบันเนี่ย ก็จะกินยาลดกรด คือมีกรดก็ลดกรดนะคะ แล้วก็กินยาเคลือบกระเพาะ ซึ่งทั้งสองอย่างนี้ต้องบอกได้เลยว่าในเมื่อร่างกายเนี่ยมีกรดน้อยอยู่แล้ว พอไปทานยาลดกรดลงไปอีก ถามว่า มันจะหายไหม แต่สำหรับในส่วนของการแพทย์แผนไทยนะคะสิ่งที่ เราใช้กันอยู่บางท่านอาจจะไม่รู้จักก็ได้ไม่ทราบเคยได้ยินไหมคะยาประสะเจตพังคียาประสะเจตพังคีเป็นยาตำรับนะคะของ การแพทย์แผนไทยแล้วก็ขึ้นทะเบียนเป็นยาตำรับของกระทรวงสาธารณสุขด้วย ดังนั้นจึงปลอดภัยเหมือนกับคุณกิน ขมิ้นชัน กินฟ้าทลายโจรแบบนั้นเลยค่ะ แต่การที่จะกินยาประสาทเจตพังคีเนี่ยนะคะเพื่อที่จะแก้ปัญหากรดไหลย้อนเนี่ยมันมีวิธีการมีขั้นตอนก็คือเริ่มจากการที่จะต้องล้างเมือกมันในลำไส้ก่อนคือไม่ใช่อยู่ๆซื้อยาไปแล้วก็กินเลยไม่ใช่อย่างนั้นนะคะเพราะการที่จะกินยาแผนไทยเนี่ยนะคะมันมีขั้นตอนมันมีวิธีการ มันมีรายละเอียดมันมีอะไรที่มากกว่าที่จะซื้อมาแล้วกินธรรมดา หลายท่านอาจจะไม่เข้าใจนะคะโทรศัพท์มาถามว่าจะไปซื้อที่ไหนจะต้องทำยังไงเสร็จแล้วซื้อไปแล้วกินแล้วกินผิดกินถูกอันนี้คือปัญหาอย่างหนึ่งดิฉันเรียนอย่างนี้ค่ะว่าถ้าจะใช้ยาเพื่อที่จะแก้ปัญหากรดไหลย้อนคือยาประสาทเจตพังคีเนี่ยนะคะก็แนะนำให้ใช้คู่กับยาธรณีสันทฆาต ถ้าคุณไม่ได้มีปัญหาโรคกระเพาะอยู่คือหมายความว่าโรคกระเพาะไม่ได้แสดงอาการอะไรนะคะก็สามารถที่จะทานธรณีสันทฆาตเพื่อที่จะล้างเมือกมันในลำไส้แต่ถ้าคุณมีปัญหาโรคกระเพาะอยู่แล้ว ดิฉันแนะนำให้ทานเป็นวินวินไฟเบอร์ค่ะเพราะว่าวินวินไฟเบอร์จะทำหน้าที่ในการล้างเมือกมันในลำไส้และก็ล้างไขมันในหลอดเลือดและก็ล้างไขมันที่จะไปทำให้อวัยวะภายในทำงานได้ไม่ดีก็คือล้างเอาเมือกมันออกมาก่อนเสร็จแล้วจึงจะกินยาประสาทเจตพังคี3เวลา การกินหลายคนก็จะเข้าใจอีกแหละนะคะว่าเอ๊ะถ้าเผื่อว่ากินยา ธรณีสันทฆาต ที่ผ่านมาบางคนอาจจะบอกว่ากิน3ครั้ง แต่ทีนี้มันเกิดปัญหาแบบนี้ค่ะว่าพอกินไปแล้ว3ครั้งเนี่ย เขามีปัญหาในเรื่องของระบบขับถ่าย ต้องเรียกว่าธาตุหนัก คนไทยจะมีธาตุนะคะธาตุเบาธาตุหนักถ้าธาตุเบาก็กินน้อยหน่อยถ้าธาตุหนักก็กินมากหน่อยทีนี้บางคนค่ะนะคะธาตุหนักขนาดที่ว่าอาทิตย์หนึ่งถ่ายครั้งอันนี้เป็นเรื่องนะคะก็คือว่าทานไปแล้วทานธรณีสันทฆาตไปวันแรกไม่ถ่าย วันที่2ทานอีกไม่ถ่าย แต่เวลาเขาทานเนี่ยค่ะเขาไม่นับว่าเป็น3วันนะคะให้นับว่ากินแล้วถ่ายไหม3ครั้ง สมมุติว่าคุณกิน ธรณีสันทฆาตวันนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าวันนี้พรุ่งนี้ไม่ถ่าย ยังไม่นับนะคะนับต่อเมื่อถ่ายดังนั้นอาจจะเป็นว่าถ้าถ่ายวันเว้นวันก็คือต้องนับกันไปว่าเฉพาะวันที่ถ่ายเท่านั้น3วันแล้วจึงจะกินประสาทเจตพังคี หลังจากที่กินไปแล้วถามว่ากินนานเท่าไหร่ถึงจะหยุดได้ ยาแผนไทยจะไม่เหมือนกับยาแผนปัจจุบันนะคะยาแผนไทยนี่จะดูว่าอาการเป็นอย่างไร ถ้าอาการดีแล้วหรือรู้สึกได้ด้วยตัวของคนทานเองเนี่ยนะคะรู้สึกได้ว่าดีแล้วเนี่ยก็ค่อยๆถอยออก จากเดิม3มื้ออาจจะทานเพียงแค่2มื้อ ถ้ารู้สึกดีแล้วถอยลงเหลือแค่1มื้อ แล้วถ้ารู้สึกสบายดีแล้วก็เว้นไป และหยุดได้ ยาแผนไทยไม่ใช่แนะนำให้ทานตลอดชีวิตไม่เหมือนกับยาแผนปัจจุบันนะคะสมมติว่าเป็นปัญหาความดันเนี่ยคือบอกเลยกินยาตลอดชีวิต แต่ถ้ายาแผนไทยค่ะหายแล้วต้องหยุด เหมือนยาฟ้าทะลายโจรนะคะหลายคนอาจจะเข้าใจว่าในช่วงเวลานี้วิกฤต ขณะนี้นะคะเกี่ยวกับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บกันเนี่ยบางคนบอกรู้สึกเหมือนจะเป็นไข้ พอเหมือนจะเป็นไข้ปุ๊บกินยาฟ้าทะลายโจรบอกกินทำไม เขาบอกว่ากินกันเอาไว้ก่อนเผื่อมันจะเป็นหวัด สำหรับยาไทยไม่ได้แนะนำอย่างนั้นนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งฟ้าทะลายโจร ฟ้าทะลายโจรจะไม่มีคุณสมบัติในการที่จะไปป้องกันก่อนที่คุณจะเป็นแต่ฟ้าทะลายโจรให้กินเมื่อคุณมีอาการเป็นหวัดแล้ว กินไปแล้วก็ไม่ได้ให้กินต่อเนื่องยาวนานกรุณาดูข้างขวดนะคะเมื่อถึงเวลาแล้วก็คือต้องหยุด ยาทุกตัว มันก็คือยา ดังนั้นการกินมากเกินไปการกินผิดเกินไปการกินน้อยเกินไปหรือกินแบบไม่ได้ดูคือกินตามๆคนอื่นเข้าไปอันนั้นไม่ใช่ ยาแผนไทยมีละเอียดมากกว่านั้นนะคะ สมัยก่อนดิฉันฟังแพทย์แผนไทยนะคะมาดูแลคนไข้เขาก็จะถามเกิดเมื่อไหร่ วันเดือนปีเกิดอะไร ลักษณะถ่ายเป็นยังไงให้หันไปมองซิว่าสีเป็นยังไงจมน้ำหรือลอยน้ำกระจายไหมเวลากดน้ำโอ้มีความรู้สึกว่าอะไรมันจะยุ่งยากขนาดนั้นถามอะไรมากมาย ไปหาหมอทั่วๆไปแผนปัจจุบันไม่เห็นถามอย่างนี้เลยคุย2 นาทีค่ะสั่งยาแล้วเอาไปเลย1 เดือนนะคะกินเสร็จไม่ดีมาหาหมอใหม่ แต่ยาแผนไทยไม่ใช่อย่างนั้นค่ะยาแผนไทยคุณกินแล้วคุณก็ต้องดูแลตัวเองก็หมั่นที่จะสังเกตว่ากินไปแล้วรู้สึกเป็นอย่างไร แม้กระทั่งคุณกินขมิ้นชันถ้าคุณกินไปแล้วคุณมีรู้สึกว่า มีผื่นคันขึ้นหรือมีอาเจียนซึ่งอาการ2อย่าง3อย่างตรงนี้มันเป็นอาการที่นอกเหนือไปจากที่ควรจะเป็น ดังนั้นเมื่อคุณกินยาแผนไทยหรือแม้กระทั่งกินยาแผนปัจจุบันนะคะมีอาการ ที่ไม่พึงประสงค์บางคนจะเรียกว่าเป็นอาการแพ้นั่นเอง ถ้าคุณยังขืนกินต่อ เพราะเห็นว่าหมอสั่งมาแล้วก็ต้องกินอันนั้นไม่ใช่นะคะอย่าฝากชีวิตไว้แบบนั้น ชีวิตเป็นของคุณค่ะคุณต้องเป็นคนเลือกไม่มีใครรู้ดีได้เท่ากับตัวคุณดังนั้นทุกครั้งที่กินยาโปรดสังเกตตัวเองนิดหนึ่งว่ามีอาการอะไรผิดปกติไหม ที่มันผิดปกติไปจากที่ควรจะเป็นเช่น สมมุติว่าคุณกินธรณีสันฑฆาต เรามักจะคุยกันเสมอนะคะว่าการกินยาธรณีสันฑฆาตขึ้นอยู่กับธาตุถ้าธาตุเบาก็เริ่มจาก2เม็ด ธาตุหนัก ก็คือ5เม็ด หนักมากๆเล่น7เม็ดเลยค่ะแล้วก็อยู่ที่ตรงนั้นไม่มากกว่านั้นนะคะ แต่การกินแบบนี้ค่ะมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเมื่อกินไปแล้วสมมติว่าคุณกิน2เม็ด แล้วไม่ถ่าย รุ่งขึ้นขอปรับเป็น3ไม่ใช่ว่าปรับไปทีเป็น7ไปเลยเพราะไหนๆก็ไม่ถ่ายแล้วเพิ่มไปเลยจะได้ออกทีเดียวไม่ใช่นะคะ ให้ค่อยเป็นค่อยไปแล้วสังเกตอาการ อันนี้จะเป็นวิธีที่กินยาแผนไทยได้ถูกต้องที่สุด แล้วถ้าไม่แน่ใจหรือไม่เข้าใจนะคะ กรุณาโทรศัพท์ไปสอบถามจาก ผู้ที่แนะนำคุณนะคะว่า จะต้องกินยังไงแบบไหนถ้ามีอาการแบบนี้แล้วจะเป็นยังไง แต่ส่วนใหญ่ยาแผนไทยนะคะ จะเป็นยาที่เรียกกันว่าเป็นการแก้ที่ต้นเหตุ ดังนั้นการแก้ที่ต้นเหตุจึงไม่เหมือนกับยาแผนปัจจุบันนะคะ ที่แก้ที่อาการ หรือบางครั้งถ้าพูดกันตรงๆก็คือเป็นการไปกดอาการนั่นเอง เช่นคุณปวดหัวคุณกินยาแก้ปวดหัว สักพักคุณหายปวดหัว ถามว่าที่คุณหายปวดหัวเนี่ย มันเป็นเพราะคุณหายจากโรคนั้นหรือเปล่า บางทีมันไม่ใช่แบบนั้น บางทีมันไม่ใช่แบบที่คุณคิดละค่ะนะคะ มันคือเป็นการไปกดอาการทำให้ไม่รู้สึกปวด แต่ต้นเหตุของปัญหายังอยู่และยังดำเนินไป ดังนั้นถ้าคุณไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุ ปัญหาใหญ่กำลังรอคุณอยู่ข้างหน้าแล้วล่ะค่ะ ถ้าวันนี้นะคะคุณยังไม่สนใจที่จะดูแลสุขภาพตัวเอง หรือไม่ได้สนใจที่อยากจะมีสุขภาพที่ดี บางครั้งนะคะเราจะได้ยินคำว่า กินอาหารพอให้ผ่านไปวันๆ อันนี้น่าเป็นห่วงมากเลย การที่กินอาหารให้ผ่านไปวันๆ นั่นหมายความว่า หรือตัวผู้พูดไม่ได้สนใจเลยว่าอาหารจะเข้าไปดูแลสุขภาพอย่างไร รู้แต่เพียงว่าอิ่มท้องคือพอ ดังนั้นค่ะ ปัญหาที่รออยู่ข้างหน้าก็คือโรคภัยไข้เจ็บที่บางครั้งอาจจะประเมินไม่ได้ วันนี้คุณอาจจะบอกว่าคุณไม่มีเวลา คุณอาจจะคิดว่าคุณไม่มีความพร้อมในการที่จะหาผลิตภัณฑ์สำหรับที่จะมาดูแลสุขภาพ หรือว่าไม่คิดที่จะดูแลภูมิต้านทานเลย ซึ่งภูมิต้านทานเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ ถ้าภูมิต้านทานดีสุขภาพดีโอกาสที่จะเจ็บไข้ได้ป่วยก็น้อยลง ดิฉันไม่ได้บอกนะคะว่าภูมิต้านทานดีแล้วจะไม่ป่วย เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ เมื่อไหร่ที่เรารับเชื้อเราก็มีโอกาสที่จะป่วย แต่สำหรับคนที่มีภูมิต้านทานดีค่ะ โอกาสป่วยก็จะยากกว่าคนอื่น แล้วถ้าป่วยก็จะรักษาได้ง่ายกว่า เร็วกว่าเสียค่าใช้จ่ายที่น้อยกว่า มามีสุขภาพดีกันดีไหมคะ เรามาลงทุนที่จะมีสุขภาพดี มีภูมิต้านทานที่ดีกันซะตั้งแต่วันนี้ แล้วปีใหม่ปีนี้นะคะ เราจะได้เลี้ยงฉลองสุขภาพดีกันแล้ว อย่าลืมดูแลสุขภาพนะคะ เพราะว่าสุขภาพดีอยู่ในมือคุณ แล้วคุณเท่านั้นที่เป็นคนตัดสินใจที่จะมีสุขภาพดีหรือไม่ แล้วพบกันในคลิปสุขภาพต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ